สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ อาจารย์แอ๊ดคารามายมาพบกับท่านอีกแล้วครับ เสนอหลัก10และก็หลักหน่วยบนงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหลัก10บนครับหลัก10บน งวดที่ 1 ก็เด่น 6 7903 ครับ ออก 079 ก็ มา 7 นะครับ นี่คือจะเกริ่นให้ดู แล้วก็เราก็ไปเรื่อยๆจนถึง หลักหน่วยเดี๋ยวเราก็จะจับคู่ ให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ ท่านที่ไม่สนใจมาดูเฉยๆก็ ใส่หัวไปนะครับอย่ามาเกะกะแถวนี้เดี๋ยวมาคอมเมนต์ว่ากันอีก วันที่ 5 ครับ 90236 ออก 628 ครับมา 2เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเลื่อน อย่างไววันที่ 13 90236 ออก 765 มา 6 ครับ ถ้าท่าน ไม่ทันก็ให้กรอกลับไปดูแล้วก็ค่อยๆ เปิดดูนะครับ วันที่ 21ครับ902 หลัก10บนนะ90236 ออก 223 มา 2 ครับ วันที่ 24 หลัก10บน 0 1 3 4 7 ออก 5 4 1 ครับมา 4วันที่ 25 ครับ 0 1 3 4 7 ออก 7 7 4งวดที่แล้วมา 7 ครับ ส่วนงวดที่ 26 คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 ครับเด่น 0 1 3 4 7 ครับ T up of Thai Lottery ครับ ต่อไปก็มาเป็นหลักหน่วยครับ next to be F up please wait ครับต่อไปก็เป็นหลักหน่วยครับ หลักหน่วยงวดที่ 1 นี่ไม่มาครับมางวดที่ 2 9 0 2 3 4 ครับออก 1 3 4 ครับ มางวดที่ 13 นะครับ เด่น5 6 8 9 0 ออก 7 6 5 ครับ ออก 7 6 5งวดที่ 16 ครับ 7 8 0 1 2 ออก 7 8 7 นี่คือหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ 20 ครับ 2 3 5 6 7 วันที่22 78012ครับออก522เบิ้ลบ่อยนะครับ หวยเบิ้ลบ่อย วันที่24ครับ12456ออก541วันที่25 45789ครับออก774วันที่26เด่นหน่วยบนครับ3 4 6 7 8นะครับ นี่คือสูตรหลักหน่วยบนกับหลักสิบบนเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดครับ ให้ท่านได้วัดดวงกันนะครับ ส่วนอาจารย์จะจับคู่ให้ดูตามนี้ครับเดี๋ยวลืม นี่คือ F อันนี้คืออัพ thailotto ครับ10บน T up 0 1 3 4 7หน่วยบน F up 3 4 6 7 8จับกู้ครับแพร แพรนะครับ จับคู่ก็ได้ 0 3 0 4 0 6 0 7 0 8 1 3 1 4 1 6 1 7 1 8 3 3 3 4 3 6 3 7 3 8 4 3 4 4 4 6 4 7 4 8 7 3 7 4 7 6 7 7 7 8นะครับ ครับ ให้ดูตามนี้ครับ อยากจะเสี่ยงก็ลองดูครับถ้าท่านไม่อยากเสี่ยง อย่ามาปากเสียแต่นี้ครับเดี๋ยวฟันร่วง เหมือนงวดที่แล้วครับ มาคอมเมนต์ล่าง เล่นบทนี้ไม่มีตังค์พอจ่ายค่าหวย ปากเสียมากๆครับหวยออกตูมเดียวหายโง่ไปเลย ไอตัวก็จับผิด เสือกแต่จับผิดของดี มีไม่เอาไปเล่น อย่ามาเห็นหน้าไอ้พวกนี้นี่ ไปไกลๆเลยนะครับท่าน โง่แล้วมาจะอวดฉลาดอยู่ทำไมก็ไม่รู้หวยมันเข้าแล้วไม่จับไอ้ดี โอเคนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะวัดดวงน้อยชุด ก็ ขอเชิญครับมีห้อง VIP ให้ท่านมาเสี่ยงดวงเอาครับเดี๋ยวให้ดูครับจะเข้าแบบไหน ครับท่านที่อยากเป็น VIP ขอเชิญนะครับ VIP Exclusive ครับกลุ่มพิชิตเงินล้าน1 ปี 9,000 บาทครับสมัครมาตามนี้ครับ สมัครที่ Line ID Super VIP SUPER VIP ADD ครับสมัครมาเลยครับ นี่คือของงวดที่แล้วครับมีในห้อง VIP 9,000 ครับ มีแบบนี้ครับ ไม่พูดมากครับเจ็บคอ นี่ สำหรับพันธุ์ข้าวก็อ่อง ที่จะสรุป ชุดเยอะกว่าครับช้ากว่าเลือกพันธุ์ข้าว6 เดือนครับ นี่ ที่มีอยู่ในห้อง VIP นะครับแบบนี้ โอเคครับไม่ต้องพูดมากครับคืนนี้ ขอทุกท่านหลับฝันดีครับคืนนี้ถ้าวิดีโอนี้มี dislike แสดงว่าท่านไม่ชอบครับ เลขล่างอาจารย์ก็จะไม่โพสต์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพลาดขึ้นมามี เห่าหอนกันอีกไอ้คนจิตไม่ปกติ ครับ โอเคนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้อง dislike อยู่เฉยๆไปไกลๆครับส่วนท่านที่ชอบก็รอดูแต่ถ้ามี dislike ขึ้นมาแม้แต่หนึ่งอาจารย์อาจจะไม่โพสต์ให้ดูครับแสดงว่ามีคนที่ไม่ชอบอยู่เดี๋ยวถ้ามันไม่เข้าอาจารย์จะโดนว่าอาจารย์เป็นคนเปราะบางมากครับ นะครับ อยากจะดูก็ เจอครับตอนนี้ก็เป็นเลขบนครับสำหรับคนนี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะโพสต์ให้ดูครับ ถ้าเกิดเหตุ สุดวิสัยก็ ไม่โพสต์นะครับเพราะว่าอาจารย์ก็กลัว สังคม นินทา ว่าร้ายครับขอให้มันเข้าห้อง VIP ก็พอครับไปดูห้อง VIP สำหรับท่านที่ อยากดูก็ดูบนไปก่อนครับโอเคครับสวัสดีครับ